สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศฟิลิปปินส์ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า In My Mother's Skin 2023 เรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ตกระกำลำบากในช่วงสงคราม จนพวกเขาได้พบกับหญิงสาวปริศนา ที่อ้างว่าสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ แต่การช่วยเหลือในครั้งนี้ ก็ต้องมีอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ปี 1945 ช่วงใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2 ทหารญี่ปุ่น กำลังสูญเสียการครอบครองหมู่เกาะฟิลิปปินส์ พวกเขาจึงจัดการชาวบ้าน และสั่งปิดปากคนที่คอยให้ข่าวกับราชการ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีครอบครัวของอันโด ชายชาวฟิลิปปินส์ที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังเก่าคำเคลอะ พวกเขาได้รับเสบียงจากทหารญี่ปุ่น เพื่อแลกกับข่าวสารต่างๆ แต่ทว่าวันหนึ่ง ทองคำแท่งอันล้ำค่าของทหารญี่ปุ่นได้หายไป อันโตนิโอที่เป็นสายข่าว จึงมาที่คฤหาสน์เพื่อจะสืบหาเรื่องราวเหล่านี้ เขาได้ถามกับอันโด ว่าได้เอาทองคำไปหรือเปล่า อันโดก็ปฏิเสธนะครับ เขาบอกว่าจะทำไปทำไม เขาอยากอยู่อย่างสงบ ไม่อยากให้ครอบครัวต้องมาเดือดร้อน แต่อันโตนิโอก็ไม่เชื่อ ตอนนั้นเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขากระชากคอเสื้อของอันโด พร้อมกับถามว่าเอาทองคำไปซ่อนไว้ที่ไหน แต่อันโดก็ยืนยันเสียงแข็ง ว่าเขาไม่ได้เอาไป พอถึงกลางดึก อันโดก็มาบอกกับลิกายะ หญิงที่เป็นภรรยา โดยเขาบอกว่าถ้าเขายังอยู่ที่นี่ ทุกคนจะไม่ปลอดภัย เนื่องจากทหารญี่ปุ่นกำลังจับตาดูเขาอย่างเข้มงวด เขาจึงจะไปขอความช่วยเหลือกับทหารอเมริกัน โดยเขาให้พวกเธอรออยู่ที่บ้าน จนกว่าเขาจะกลับมา ในคืนวันนั้น ทุกคนก็ล่ำลากันด้วยความโศกเศร้า อันโดก็ฝากให้อามอหญิงรับใช้ ช่วยดูแลครอบครัวของเขาด้วย พอพูดจบ เขาก็ออกเดินทางไปพร้อมกับแลนโด สามีของอามอที่อาสาไปเป็นเพื่อน จนเวลาผ่านไป2 อาทิตย์ พวกเขาก็ยังไม่กลับมา ไม่มีการติดต่อ เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบ และตอนนี้สถานการณ์ในบ้านก็เริ่มแย่ เสบียงที่ได้รับจากทหารญี่ปุ่นก็หมด จนต้องกินหัวมันประทังชีวิต ลีกายาก็ได้แต่ปลอบใจลูกๆว่าถ้าพ่อกลับมาทุกอย่างคงดีขึ้น และทุกๆคืน เธอก็จะพาพวกเขาสวดมนต์ ขอให้พระเจ้าอวยพร แต่จู่ๆตอนนั้น เธอก็เกิดล้มป่วยด้วยโรคประหลาด เธอมีอาการชักเกร็ง ร้องเหมือนคนกำลังจะขาดใจตาย อามอจึงพาเธอไปนอนพักในห้อง และทาลาลูกสาวคนโตก็บอกว่า เราจะรอพ่อกลับมาไม่ได้ เพราะอาหารก็เริ่มหมด ไม่อย่างนั้นแม่ไม่มีวันหายป่วยแน่ๆ เธอจึงจะออกไปหาอาหาร แต่แม่ก็ได้ห้ามเอาไว้ แม่บอกว่าข้างนอกมันอันตราย แต่ถึงจะพูดยังไงเธอก็ไม่สนนะครับ เช้าวันต่อมา ทาลาก็ได้ชวนบายานี น้องชายของเธอออกไปด้วยกัน โดยพวกเธอเดินเข้าไปในป่า เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น แต่ทว่าที่นั่น มันไม่มีบ้านของใครอยู่เลย มีแค่กระท่อมไม้หลังเก่า ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว เธอจึงบอกให้น้องรออยู่ข้างนอก ส่วนเธอจะเข้าไปสำรวจข้างใน และพอเธอได้เดินเข้าไป สิ่งแรกที่เห็นก็คือทอฟฟี่ ที่วางอยู่บนจาน ด้วยความหิวเธอก็ไม่รอช้า เธอหยิบขึ้นมากินอย่างอร็ดอร่อย แต่ตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าที่ข้างหลัง เหมือนจะมีใครบางคนได้เดินผ่านไป เธอที่สงสัยจึงได้เดินเข้าไปดู และเธอก็ต้องตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าในนั้น มันมีร่างของหญิงสาว ได้นอนเสียชีวิตอยู่ เธอจึงรีบออกมา แล้วชวนน้องไปจากที่นี่ทันที แต่ในระหว่างเดินทาง เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อจู่ๆเธอเห็นว่าอันโด พ่อของเธอได้เดินอยู่ในป่า เธอจึงจะรีบไปหาเขา แต่เดินยังไงก็เดินไม่ทัน และพอเธอได้หันกลับมา ปรากฏว่าน้องชายได้หายไปแล้ว เธอเป็นห่วงจึงรีบออกตามหา จนมาถึงโบสถ์ร้างหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะมีคนอยู่ข้างใน พอเธอได้เดินเข้าไป เธอก็ได้พบกับหญิงสาวหน้าตาสวย ที่แต่งตัวแปลกๆ หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องกลัว เธอมาเป็นมิตร และดูเหมือนเธอจะรู้ว่าตอนนี้ ทาลากำลังต้องการอะไร เธอบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาหรอก น้องชายของเธอกลับไปที่บ้านแล้ว ส่วนพ่อก็ยังไม่ตาย เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะกลับมา ทาลาที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงรู้ได้ เธอก็บอกนะครับ ว่าเธอรับรู้จากพวกแมลง ผู้ที่ให้ชีวิตของเธอ และเธอก็บอกอีกว่า ถ้าต้องการให้ช่วยอะไร ก็มาหาเธอได้เลย เธออาศัยอยู่ในโบสถ์แห่งนี้แหละ ตัดฉากกลับมาที่บ้าน ทางด้านบายานีก็กลับมาแล้วจริงๆ เขากำลังนั่งดูอาการของแม่ พอถึงกลางดึก ในขณะที่ทาลากำลังจะเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้พบกับหญิงสาวคนนั้น ที่มาปรากฏตัวอยู่ในบ้าน ซึ่งหญิงสาวได้ยื่นโหลแก้วบางอย่างให้กับเธอ โดยบอกว่าแมลงในโหลแก้วอันนี้ สามารถรักษาอาการป่วยของแม่เธอได้ แต่ทว่าแม่ของเจ้าต้องเป็นบ้านใหม่ให้กับพวกมัน ทาลาที่อยากให้แม่หาย โดยเธอก็ไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอรับเอาไว้ก่อน แต่เธอก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เช้าวันต่อมา อามอหญิงรับใช้ ก็ได้ไปคุยกับใครบางคนอยู่ในสวน ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคืออันโตนิโอนั่นเอง และที่มันเป็นแบบนี้ คือเธอเป็นสายสืบให้กับอันโตนิโอนะครับ เธอมาแจ้งกับเขาว่ายังไม่พบเบาะแสของทองคำ และคนในบ้านก็ไม่เคยพูดถึง หรือบางที พวกเขาอาจจะไม่ได้เอาไปก็ได้ แต่อันโตนิโอก็ไม่ปักใจเชื่อ เขาบอกเธอตามหาให้เจอ ไม่อย่างนั้นเขาจะบอกให้ทหารญี่ปุ่น จัดการแลนโดสามีของเธอซะ เธอที่ไม่มีทางเลือกจึงรับปาก และในวันเดียวกัน ทาลาก็เห็นว่าอาการของแม่เริ่มทรุดหนัก ถึงขั้นอ้วกออกมาเป็นเลือด เธอจึงตัดสินใจ ทำตามที่หญิงสาวคนนั้นบอก โดยเธอปล่อยแมลงตัวนั้น ให้มันวิ่งเข้าไปในปากของแม่ แล้วอาการป่วยก็ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ แต่ผ่านไปไม่กี่วัน ทุกอย่างก็เริ่มแย่ลง แม่นั้นเจ็บตัวเงียบ แถมที่กระดูกสันหลัง ก็เหมือนจะมีก้อนเนื้อโผล่ขึ้นมา คล้ายกับว่าเป็นที่อาศัยของแมลงตัวนั้น และพอถึงตอนเช้า บายานีก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ดังมาจากชั้นล่าง เขาจึงเดินลงไปดู ปรากฏว่าเป็นแม่ที่กำลังนั่งอยู่กับพื้น ดวงตาของเธอเป็นสีดำ ปากเปื้อนไปด้วยเลือด ทางด้านอามอจึงรีบพาเธอเข้าไปนอนพักในห้อง และในระหว่างนี้ อามอก็ถือโอกาสค้นหาทองคำ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ก็มีเสียงแปลกๆได้ดังมาจากด้านหลัง พอเธอหันไปดู ก็เห็นว่าเป็นคุณนายกำลังลุกผงาดขึ้นมาจากเตียง ตามเนื้อตัวก็มีแต่เส้นเลือด แลบลิ้นยาวเป็นคืบ พร้อมตะโกนร้องอย่างโหยหวน อาหมอที่เห็นแบบนั้น เธอก็ไม่อยากอยู่แล้วนะครับ เธอล็อกห้องเอาไว้ แล้วก็รีบไปจากที่นี่ทันที ตัดฉากมาที่ทาลา ตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้ว่าแม่มีอาการผิดปกติ เธอมาขอบคุณหญิงสาวคนนั้น พร้อมกับขออาหารมากิน แต่พอกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าน้องชาย ได้นั่งอยู่หน้าห้องของแม่ เขาบอกกับเธอว่าแม่มีอาการแปลกๆ คล้ายกับถูกปีศาจเข้าสิง แต่เธอก็ไม่เชื่อ จนถึงเวลากลางดึก ในขณะที่เธอกำลังจะเข้านอน จู่ๆก็มีตัวอะไรบางอย่าง ได้วิ่งเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว เธอสะดุ้งตื่น พร้อมกับชะโงกคอออกไปดู ปรากฏว่าเป็นแม่ที่โผล่หน้าออกมาจากใต้เตียง จนเวลาผ่านไปสักพัก เธอก็ได้ยินเสียงสุนัขร้องแปลกๆ เธอจึงเดินออกไปดู ปรากฏว่าเป็นแม่ที่กำลังนั่งแทร่างของมันอยู่ เธอที่รู้สึกกลัว จึงรีบวิ่งกลับเข้ามาในบ้าน พอถึงตอนเช้า บายานีก็เอาสุนัขไปฝัง ส่วนทาราที่อยู่คนเดียว เธอก็ได้พบกับหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง เธอจึงได้ถามว่าทำอะไรกับแม่ของเธอ และเธอที่รับไม่ได้ จึงไล่ให้หญิงคนนั้นออกไป ขณะเดียวกัน ก็มีเสียงตะกุกตะกักได้ดังขึ้นที่ชั้นล่าง ซึ่งไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นอามอกับอันโตนิโอ ที่แอบเข้ามาค้นหาทองคำแต่หายังไงก็หาไม่เจอ เขาจึงมาขู่กับทารา ว่าถ้าไม่ยอมบอกที่ซ่อน เขาจะจัดการพวกเธอซะ แต่ในตอนนั้น บายานีก็ได้เล็งปืนมาทางเขา ซึ่งปืนกระบอกนี้เป็นของพ่อที่อยู่ในตู้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้ายิง อันโตนิโอจึงยิงสวนกลับมา จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ทาราที่แค้นพวกเขามากๆเธอจึงยื่นกุญแจห้องของแม่ให้กับเขาไป ซึ่งฉากนี้เธอตั้งใจจะให้แม่เล่นงานพวกเขานะครับ และพอพวกเขาเข้าไปข้างใน เสียงกรีดร้องก็ดังลั่นไปทั่วบ้าน ทาราก็เห็นว่าอามอ กำลังคลานตะเกียกตะกายออกมาข้างนอกส่วนอันโตนิโอก็ถูกจัดการอยู่ในห้องน้ำเธอที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีจึงรีบพาน้องหนีออกมา แต่เขาก็เหมือนจะไม่ไหว เธอจึงทิ้งเขาเอาไว้ แล้วเธอก็รีบไปตามให้คนมาช่วย แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับแถวนั้นมันไม่มีใคร เธอจึงไปที่โบสถ์เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนนั้น ทางด้านหญิงสาวก็บอกว่าได้ แต่เธอต้องทำตามที่บอกเสียก่อน โดยหญิงสาวคนนั้นจะให้เธอกินผลไม้ชนิดหนึ่ง พอพูดจบ หญิงสาวก็ได้เอาผลไม้ออกมา ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกับมันฝรั่ง ที่เปล่งประกายเรืองแสง เธอที่เห็นจู่ๆก็เกิดเปลี่ยนใจ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง หญิงสาวที่ถูกปฏิเสธก็โกรธมากๆและเธอก็เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง ซึ่งเป็นใบหน้าของยายแก่แม่มด พอกลับมาถึงบ้าน ทาราก็พบว่าน้องชายได้หายตัวไป เธอจึงรีบตามหา และพอเธอขึ้นไปข้างบน สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบจะเป็นบ้าตาย เมื่อเธอเห็นว่าที่พื้นมีหัวของเขาได้ถูกวางอยู่แต่ส่วนตัวนั้นได้หายไป แน่นอนครับบายานีได้ถูกแม่ลากไปกินแล้ว และยังไม่ทันจะถึงไหน เธอก็เห็นว่าแม่ กำลังยืนเอาหัวโขกประตู และจู่ๆแม่ก็จะเข้ามาเล่นงานเธอ เธอจึงรีบเข้าไปหลบในห้อง ขณะเดียวกัน หญิงสาวคนนั้นก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกทาราจึงตัดสินใจรับข้อเสนอ หญิงสาวคนนั้นจึงทำให้ทุกอย่างสงบลง ร่างของแม่นอนราบอยู่กับพื้น และแมลงตัวนั้นก็ได้บินออกไป จนเวลาผ่านไปหลายวัน เสียงท่อรถเครื่องก็ดังลั่นไปทั่วทั้งป่า ซึ่งรถคันนั้นก็คืออันโดที่กลับมาอย่างที่นี่ แต่พอมาถึง เขาก็พบกับความเงียบสงัดไม่มีใครออกมาต้อนรับพวกเขาเลย เขาที่รู้สึกแปลกๆจึงรีบวิ่งขึ้นไปข้างบน และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขาเห็นว่าทุกคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วยกเว้นทาราที่ไม่รู้อยู่ไหน เขาที่รู้สึกว่าไม่เหลืออะไร เขาจึงสารภาพความจริงกับแลนโด ว่าเขาเป็นคนขโมยทองคำเอง ซึ่งมันซ่อนอยู่ใต้แท่นบูชา เพื่อที่เขาหวังว่าหลังจบสงคราม จะได้มีเงินสร้างเนื้อสร้างตัว พ่อแลนโดได้รู้เขาก็เดินไปดู ปรากฏว่าในนั้นมีทองคำอยู่จริงๆแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเขาจะแอบไปปิดชีวิตอันโดเพื่อจะเอาทองคำไปครอบครองคนเดียว ทาราที่ยังไม่ตาย เธอก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ คำถามเดียวที่วนเวียนอยู่ในหัว คือเธอจะเชื่อใจใครได้หรือไม่ และแน่นอนว่า ถ้าแลนโดได้เจอเธอ เธอต้องถูกจัดการแน่ๆ เธอจึงรอให้เขากลับออกไปเสียก่อน และหนังก็เผยถึงสาเหตุที่เธอยังไม่ตาย ซึ่งทุกคนจำได้ไหมครับ ตอนที่เธอเข้าไปในกระท่อมร้าง เธอเห็นศพหญิงสาวนอนเสียชีวิต ในมือถือผลไม้ชนิดเดียวกัน และมันก็มีรอยกัด เธอที่ไม่ไว้ใจจึงไม่เลือกกิน และก่อนที่หนังจะจบ เธอก็ได้จุดเทียนขอพรจากพระเจ้า ให้ช่วยนำพาเธอไปพบกับดินแดนที่ปลอดภัย โดยเธอเดินทางออกจากบ้าน พร้อมกับตะเกียงดวงเล็ก ที่คอยส่องแสงสว่างในค่ำคืนอันโดดเดี่ยว และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ ถึงแม้ว่าหนังจะไม่มีผี แต่ปีศาจก็ใช่ว่าจะไม่น่ากลัว แถมอารมณ์ของหนัง ยังพาเราไปพบกับความดำดิ่ง ที่ทำเอาหดหู่มากๆ และสำหรับใครที่กำลังหาหนังสยองขวัญไว้ดู หนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ